สวัสดีครับ ผมทวีศักดิ์ศรีเวียงนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ มาแนะนำทุกท่านครับ รับรองว่าคำพูดต่อไปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ในเมื่อคุณนะครับได้เปิดเข้ามาฟังผมแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ครับ ไม่ว่าท่านใดก็แล้วแต่ที่เปิดมาเจอกับข้อความนี้แล้วล้วนแต่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทั้งนั้นใช่ไหมครับ หรือคุณไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรอกครับ แต่คุณรู้จักคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ อาจจะเป็นพี่น้องญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนฝูงหรือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็แล้วแต่ครับ การที่คุณมีปัญหาสุขภาพนั้นนะครับ ผมทราบดีว่ามันทรมานมาก ทรมานขนาดไหน ต้องไปหาหมอ หมอก็ให้กินยานะครับ กินเป็นกระสอบเลยฮะผมขอถามคุณหน่อยครับว่าคุณกินยาที่หมอให้มากี่ปีแล้วครับ ปีหนึ่ง สองปี ห้าปี หรือสิบปีครับ คุณกินมานานขนาดนี้แล้วโรคที่คุณเป็นหายหรือเปล่าครับ เป็นหนักกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับ เป็นหนักกว่าเดิมอีกถ้ามันไม่หาย แล้วคุณยังต้องกินอยู่ทำไมนะฮะ ผมตอบให้ก็ได้ครับ เพราะว่าหมอสั่ง จำเป็นต้องเชื่อหมอผมสังเกตได้เลยว่าคนส่วนใหญ่เมื่อไปโรงพยาบาลแล้วมักจะใช้บัตร สามสิบ บาทใช่ไหมครับ เพราะรายได้ของท่านนะครับมีเพียงไม่กี่หมื่นนะครับ หรือว่ารายได้ไม่ถึงหมื่น คงไม่พอที่จะจ่ายแบบธรรมดาได้ใช่ไหมครับ ในเมื่อเราจ่ายแค่ สามสิบ บาทเนี่ยนะครับ ในการค่าตรวจรักษาต่างๆนะฮะ ค่ายาต่างหากนะฮะ เราจ่ายแค่ สามสิบ บาท หมอเขาก็รักษาให้เราแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถเขาครับคือรักษาแบบไม่ได้ตั้งใจ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องรักษาเราอย่างเต็มที่ เราจ่ายแค่ สามสิบ บาทเนี่ย ฮะ เขาจะรักษายังไงเงินเดือนเขาก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ขึ้นไปจากเดิม คุณว่าจริงไหมครับ ถ้าอย่างนั้นคุณจะรออะไรอีกล่ะครับ คุณควรรีบที่จะหาวิธีที่จะรักษาสิครับ รักษาแบบใหม่ๆ โดยใช้ธรรมชาติบำบัด คุณจะบำบัดที่ไหนล่ะ คุณไม่มีความรู้ว่าที่ไหนเขามี หรือว่าบางที่มีอาจจะไม่ข้อมูลไม่ work นะครับ คุณมาที่นี่ครับ คุณมาถูกที่แล้วครับ คุณมาฟังถูกที่แล้วครับ รับรองว่าคุณนะครับจะรู้แจ้งถึงการรักษาและบำบัดโรคทุกโรคอย่างถูกวิธี ทางที่นี้ จะมีผู้เชี่ยวชาญครับมาให้ความรู้ นะครับในการสัมมนาด้านสุขภาพนะครับ ผมจะบอกได้เลยครับณที่ร่มเกล้าเอเจนซี่นะฮะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตามที่ผมเขียนข้างล่างนี้ครับ นะครับเขาเริ่มสัมมนาเวลาเที่ยงตรง แต่ท่านต้องมาก่อนนะครับ มาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ โดยร้อยตรีหญิงณัฐรินทร์วรพจนกุลนะครับ และวิทยากรอีกหลายๆท่าน เชิญนะครับ งานนี้สนุกมาก มีของรางวัลแจกฟรีด้วยครับ นะครับ อย่ารอช้าครับ อย่ารอช้า สามารถสำรองที่นั่งได้ที่นะฮะ ทวีศักดิ์ศรีเวียงครับ ผมเองครับ ขอให้ท่านติดต่อภายในวันพุธที่ สิบแปด เมษายน เพราะว่าที่นั่งมีจำกัดเนี่ย คนเข้าร่วมเป็นร้อยครับ คุณต้องรีบๆนะครับ วันนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณติดต่อนะฮะ คุณก็จะได้ที่นั่งนั่งหน้าเลยฮะ หรือคุณจะเลือกที่นั่งที่ไหนก็ได้ครับนะฮะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ หรือจะเป็นพนักงาน อาจจะเป็นพนักงาน อาจจะเป็นผมรับสายครับ หรือติดต่อทางอีเมลก็ได้ครับ อีเมลตามที่ผมเขียนไว้ข้างล่างนี้นะครับ นะวิธีการติดต่อทางอีเมลนะครับ ที่ถูกต้องนะฮะ ควรพิมพ์ข้อมูลนะฮะ ต่อไปนี้นะฮะ อันดับแรกเลยชื่อนามสกุลคุณ นะฮะ จะเพิ่มชื่อเล่นก็ได้ครับ อายุคุณ อาชีพที่คุณทำอยู่ โรคที่คุณเป็นนะฮะ คุณเป็นโรคอะไรอยู่นะครับ บอกมาพอคร่าวๆนะครับ คุณจะเป็นเบาหวานความดันนะฮะ เขียนแค่นี้พอครับ มะเร็งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่นะฮะ เขียนที่อยู่มาครับ และเบอร์โทรศัพท์ของคุณครับ ที่อยู่ก็พอคร่าวๆก็ได้ครับ ไม่ไม่จำเป็นต้อง ที่อยู่อย่างละเอียดเหมือนไปรษณีย์ไม่ใช่ ไม่ต้องครับ ไม่จำเป็น หรือคุณจะเขียนแบบนั้นก็ได้ ยิ่งดีครับ ทางทีมงานของเรานะฮะ จะได้ประมวลผลนะฮะ สถิติที่ขอข้อมูลจากคุณนะครับ ในเมื่อถ้าเกิดคุณได้เข้าไปเรียนรู้แล้ว คุณต้องตั้งใจเรียนรู้นะครับ ถ้าคุณตั้งใจเรียนรู้แล้ว คุณจะเห็นแจ้งเกี่ยวกับสุขภาพครับ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง จะต้องซื้ออะไรมาใช้ ซื้ออะไรมากิน คุณจะต้องรู้ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่ได้เข้ามาฟัง ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ วิดีโอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ